สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว Lenovo ThinkPad ที สิบสี่ Gen หนึ่ง นะครับเครื่องนี้มาในอาการเปิดไม่ติดแล้วก็ชาร์จไฟไม่เข้าด้วยนะครับ ระบบชาร์จก็จะเป็น USB Type C นะครับ ทั้ง สอง พอร์ตเลยนะครับ จะขึ้น ห้า โวลต์ทั้ง สอง พอร์ตเลย แต่ว่าตอนนี้ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับทำการเปลี่ยนตัวชิป ไอ ซี ไปทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับ อันนี้ก็ผมมีตัวสาย Type C นะครับ แล้วก็มีตัว USB เช็คกระแสนะครับ เดี๋ยวเสียบด้านบนก่อนนะครับ ไฟจะต้องเข้า สิบเก้า โวลต์นะครับ จาก ก่อนหน้านี้จะเข้าแค่ ห้า โวลต์นะครับ ทั้ง สอง พอร์ตเลย ตอนนี้ก็พอร์ตบนขึ้น สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตล่างกัน พอร์ตล่างก็ขึ้น สิบเก้า โวลต์เหมือนกันนะครับ สิบเก้าจุดแปดหก นะครับ นี่ก็สามารถใช้งานได้ทั้งสอง พอร์ตเลยนะครับ ตัว ไอ ซี นะครับที่ ทำหน้าที่ในการควบคุมไฟนะครับ ที่เป็นตัว USB controller เนี่ยมันเกิดการช็อตนะครับ ก็เลยทำให้ระบบชาร์จที่เป็น Type C เนี่ยทำงานไม่ได้เลยนะครับ เกิดการช็อตแล้วก็ไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ นี่ก็ ทำการ แก้ไขนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เครื่องก็ กลับมาใช้ได้แล้วนะครับ ชาร์จไฟเข้าแล้วก็เปิดติดเป็นที่เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่อง รุ่นประมาณนี้นะครับ เปิดไม่ติดก็สามารถส่งเข้ามาให้ทางร้านตรวจเช็คได้นะครับ ทาง สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านได้บนหน้าเว็บไซต์ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับ